แอป Shopee รับของขวัญฟรีไม่มีค่าส่งเลือกหนึ่งชิ้นสำหรับคำสั่งซื้อครั้งแรก อันนี้เลือกเป็น Eloop E สามสิบ Power Bank ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้สั่งไปวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เขามาส่งวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ในแอป Shopee แอป Shopee แต่แอป Shopee อันนี้ฉัน ฉัน ก็การสั่งซื้อของฉัน การสั่งซื้อของฉัน ดูประวัติการซื้อ การซื้อของฉันสำเร็จ Eloop E สามสิบ Power Bank ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้แตะเข้าไปดู นี่ก็คำสั่งซื้อสำเร็จ สาระการจัดส่ง การจัดส่งพัสดุสำเร็จวันที่ เก้า เก้าเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาที อันนี้ก็ที่อยู่จัดส่ง อันนี้ก็ร้านค้า ร้านค้า นี่ก็สินค้า Eloop Eloop E สามสิบ Power Bank หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็รวมราคาสินค้าศูนย์ ค่าจัดส่งศูนย์ รวมการสั่งซื้อศูนย์ อันนี้ก็ช่องทางการชำระแอป Shopee นี่ก็หมายเลขคำสั่งซื้อ เวลาที่สั่งซื้อ เวลาที่สั่งซื้อ วันที่ เจ็ด เดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็สั่งไปตอน สิบนาฬิกาสิบสองนาที แล้วก็เวลาที่ชำระเงิน เวลาที่ชำระเงิน นี่ก็เวลาส่งสินค้า เมื่อวานเขามาส่ง แล้วเขาโทรไม่ติด วันที่แปด วันที่แปดสิบสอง เดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด อันเนี้ยเที่ยงคืน ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนาที เที่ยงคืน และอันนี้อีก เวลาที่ทำการ เวลาที่ เวลาที่คำสั่งซื้อสำเร็จ เวลาที่สั่งซื้อสำเร็จ เรายืนยันวันที่ เก้า เก้าเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด สิบห้านาฬิกาสามศูนย์ นี่กี่โมงละ หกโมงกว่า ทีนี้มาดูนี่ เอ้ย สิบหก สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาที มาดูเวลาที่เขามาส่งอะ สถานะการจัดส่งเราเข้าไปแตะเข้าไปดูนะ มันก็จะมีเวลาบอก ก็จะก็จะส่งสำเร็จวันที่เก้า อันนี้ก็ไม่ได้พัสดุวันนี้ สิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาทีจะส่งพัสดุสำเร็จ แล้วเขาก็จะบอก อันนี้วันที่เจ็ด สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีผู้ผู้ส่งกำลังเตรียมพัสดุ บอกนะ ลองคอยเช็คตรงเนี้ย แล้วแต่ลูกศรกลับมา โอเค รับของขวัญฟรี ไม่มีค่าส่งเลือกหนึ่งชิ้นสำหรับการสั่งซื้อครั้งแรก อันนี้มาดู อันนี้ก็ power bank power bank อันนี้ก็ให้สายชาร์จ สายชาร์จ นี่ก็มาชาร์จ เอาหนึ่ง อันนี้เอาหนึ่งอะเอาหนึ่งแล้วก็อันนี้ชาร์จ อันนี้มันห้าสิบเก้าแบตมันห้าสิบเก้านะพอเราพอเราใส่เสียบเข้าไปเสร็จมันก็จะชาร์จ มันจะขึ้นชาร์จ ตัวแบตมันจะขึ้นแบบนี้ชาร์จ power bat ที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือ แล้วเวลาเช็คเช็คแบตที่อยู่ใน power bat อะกระปุกด้านข้างตรงนี้กระปุกด้านข้างนี้มันก็มันจะขึ้นไฟสองที่จริงมันสี่อะมันสามารถมันสามารถชาร์จแบตได้สี่สี่ไฟ อันนี้มันสองเหลือสองเดี๋ยวเรามาลองชาร์จดู นี่นะขึ้นกำลังชาร์จมันขึ้นขึ้นมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ชาร์จ แล้วเราแกะออก แกะออกมันก็ไม่ชาร์จละนี่มาอันนี้ อันนี้ใช่ไหมกดปุ่มด้านข้าง มันขึ้นสองเดี๋ยวเราจะมาชาร์จอะใช้ปลั๊กชาร์จ เวลาชาร์จอะ แล้วกดสวิตช์ ชาร์จให้มันเต็มอ่ะ เราเสียบเข้าไป อันนี้ชาร์จ ชาร์จจากปลั๊กบ้านใส่เข้าไปในแบต power bank อ่ะ ชาร์จเพื่อให้มันเต็ม มันจะกระพริบแบบนี้ มันนี่มันสอง เราต้องรอชาร์จให้เต็มจนสี่อ่ะ มันเราถึง มันถึงเต็มอ่ะ ชาร์จเสร็จก็เอาไว้ใช้คู่กัน โอเค แอป Shopee รับของขวัญฟรีไม่มีค่าส่ง เลือกหนึ่งชิ้น สำหรับคำสั่งซื้อครั้งแรก อันนี้เลือกเป็น Eloop E สามสิบ power bank หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอเค มาส่งละ โอเคดี ถูกใจ โอเคดี